ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตค่ะในตอนนี้แม้ว่ายังไม่พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะแต่ว่าผู้จัดงานถนนคนเดินหลาดใหญ่ที่จัดทุกวันอาทิตย์นะคะก็มีการประกาศงดกิจกรรมไปจนกว่าสถานการณ์นั้นจะดีขึ้นค่ะส่วนที่จังหวัดกระบี่แล้วก็จังหวัดตรังนะคะก็มีการกักตัวแรงงานที่เดินทางกลับมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงนะคะเพื่อที่จะรอดูอาการ สิบสี่ วันค่ะ เมื่อคืนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลกระบี่สวมชุดป้องกันพิเศษไปรับตัวนักท่องเที่ยวหญิงชาวไทยจากที่พักโรงแรมแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองกระบี่หลังได้รับแจ้งว่ามีอาการป่วยมีไข้สูง สามสิบเก้า องศาจากการตรวจสอบประวัติก็พบว่านักท่องเที่ยวหญิงคนนี้เดินทางมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงเจ้าหน้าที่จึงต้องนำตัวส่งห้องกักตัวพิเศษที่เตรียมไว้เพื่อรอดูอาการแล้วก็ส่งตัวอย่างสารคัดหลั่งตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ ที่จังหวัดตรังเจ้าหน้าที่กักตัวหญิงสองคนที่สนามบินตรังโดยนายแพทย์บรรเจิดสุขพิพัฒน์ปานนท์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตรังกล่าวว่าทั้งสองคนเป็นแรงงานที่กลับจากเกาหลีใต้แจ้งผ่านทางญาติว่าจะเดินทางถึงสนามบินตรังโดยผ่านการตรวจเช็คร่างกายเบื้องต้นที่สนามบินดอนเมืองมาแล้วยังไม่พบอาการป่วยแต่ทั้งสองคนขอให้ทางครอบครัวและผู้นำชุมชนในพื้นที่ประสานให้หน่วยงานสาธารณสุขรับตัวไปสังเกตอาการค่ะ จึงสั่งการให้โรงพยาบาลย่านตาขาวนำรถพยาบาลไปรอรับเพื่อนำตัวไปที่ห้องแยกโรคจนครบ สิบสี่ วันขณะนี้ก็มีแรงงานที่กลับจากประเทศเกาหลีใต้แล้วก็อยู่ในความดูแลเฝ้าระวังอาการรวมทั้งหมด สี่ คนและเบื้องต้นนะคะก็ยังพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ ส่วนย่านเมืองเก่าภูเก็ตถนน ถลางก็ยังมีนักท่องเที่ยวต่างชาติโดยเฉพาะชาวยุโรปท่องเที่ยวชมความงามของเมืองเก่าอยู่นะคะแม้ว่าผู้จัดงานถนนคนเดินภูเก็ตหลาดใหญ่ซึ่งจะจัดเป็นประจำทุกวันอาทิตย์นั้นประกาศงดกิจกรรมถนนคนเดินภูเก็ตไปจนกว่าสถานการณ์การระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นั้นจะดีขึ้น เช่นเดียวกับการจัดงานสดุดีท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งก็เป็นงานใหญ่ประจำปีของจังหวัดภูเก็ตอีกงานหนึ่งจะจัดบางกิจกรรมเท่านั้นค่ะส่วนกิจกรรมแสงสีเสียงที่คาดว่าจะมีผู้เข้าชมกว่า ห้าพัน คนก็จะเลื่อนออกไปก่อนเพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของเชื้อโรคตามมาตรการของรัฐบาลค่ะ